คนที่อยู่ในเรือนจำเมื่อเช้าลองเช็คเช็คดูเนี่ย ถูกดำเนินคดีประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะ
จากจากคดีป่าไม้เนี่ยนะ
โอ้จากเรื่องนี้นะฮะ
ป่าไม้ต่างๆนะ
ที่ป่าทับคนเนี่ยนะฮะโอ้โห
ป่าทับคนเนี่ย พวกนี้ก็จะได้รับนิรโทษกรรมถ้าถูกคำพิพากษาก็ให้ออกมา
คือถ้าได้กลับเข้าไปก็จะไปศาลต่อแล้วมันยังมีอีกหลายเรื่องที่พรรคประชาชาติก็เหมือนจะทำค้างอยู่อย่างเช่นเรื่องป่าทับคนที่จะไปนิรโทษกรรมใช่ไหมฮะเรื่องของหนี้กยศที่ทำยังไม่ยังไม่สุดนะฮะคือได้ได้ทำไปเยอะแล้วล่ะแต่ยังไม่สุดอันนี้ก็จะเข้าไปศาลต่อใช่ไหมฮะ
เรา มองว่าวันนี้ปัญหาของชาติเนี่ยคือปัญหา เรื่องคนที่สำคัญคือคนที่ เรา พัฒนาเมืองมากกว่าพัฒนาคน หวังว่าเมืองเจริญแล้วจะทำให้คนเจริญหรือคนรวยแล้วคนรวยจะมีเมตตาธรรมไปช่วยคนจน แต่ที่ผ่านมาก็เลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ อันที่หนึ่งความเหลื่อมล้ำที่หนึ่งก็เกิดจากกฎหมาย
ครับ
แล้วก็นโยบายของรัฐ ที่ ปกติพอมีกฎหมายกฎหมายจะดีแต่พอประกาศแนวเขตเนี่ย เขาบอกให้ไปเดินสำรวจคำว่าเดินสำรวจเราก็ต้องไปดูว่ามีหมู่บ้านไหนอยู่แต่ไม่ได้ไปสำรวจจริงไปนั่งเทียนเขียนคราวนี้พอเส้นหนึ่งเส้นเนี่ยมันเป็นกิโลนะมันก็เลยทำให้ ไปประกาศแนวเขตป่าแล้วก็ที่ดินสงวนหวงห้ามไปทับที่อยู่อาศัย
ครับ
ของประชาชนมาก่อนเป็นความปฐมบทไม่เป็นธรรมซึ่งในหลักการนะถ้าใครอยู่มาก่อนเขตป่าเขาควรได้อยู่
ครับ
ได้รับสิทธิ์นะฮะเราก็มีนโยบายว่าจะนินิรโทษกรรมให้กับ เกิดจากกฎหมายและนโยบายของรัฐที่ไปทับที่ของประชาชนเขาเรียกป่าทับคนอย่างบูโดสมัยบดีก็ไปทับที่มัสยิดสามร้อยปีอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ครับครับทั้งหมดเลยครับ
แล้วก็ทั้งประเทศเลย
ครับ
ก็ที่ก้อนนี้ก็มีเกือบห้าล้านไร่ในขณะนั้นก็มีมติครม.บอกให้หยุดการจับกุมและให้ไปพิสูจน์ แต่ถึงวันนี้ไม่พิสูจน์สิทธิ์ให้เขาเลย
ครับ
เพราะบางทีเสียงของประชาชนหรือคนมีรายได้น้อยเนี่ยจะไม่มีเสียง
ครับ
แต่ถ้าเป็นเสียงของคนรวยจะมีเสียง <laughs> แล้วที่สำคัญก็คือมติครม.ไม่ใช่กฎหมายในระหว่างนี้ก็มีนโยบายไปจับกุมไปนั่นกันแล้วก็มีพวกนายทุนไปบุกรุกเนี่ยคือกลุ่มนี้เราจะนิรโทษให้หมดก่อนรวมถึงที่อื่นๆที่ปรากฏว่าเราไปประกาศแนวเขตไปทับทั้งหมู่บ้านชุมชนอะไรเงี้ยเราไม่ได้คืนแบบทันทีนะ ให้ไปสู่การพิสูจน์สิทธิ์แต่การพิสูจน์สิทธิ์ครั้งนี้ วางแนวทางว่าไม่ให้เกินหนึ่งปี
ครับ
ครับ
นะคือกฎหมายเนี่ยผมทำเสร็จแล้ว คนที่อยู่ในเรือนจำเมื่อเช้าลองเช็คเช็คดูเนี่ย ถูกดำเนินคดีประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะ
จากจากคดีป่าไม้เนี่ยนะ
โอ้จากเรื่องนี้นะฮะ
ป่าไม้ต่างๆนะ
ที่ป่าทับคนเนี่ยนะฮะโอ้โห
ป่าทับคนเนี่ย พวกนี้ก็จะได้รับนิรโทษกรรมถ้าถูกคำพิพากษาก็ให้ออกมา
ครับ
ถูกบังคับคดี
ช่วยคนได้เยอะมาก
อ่า ช่วย นิดเดียวแต่ว่าที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ครับ
เขาตกเป็นอาชญากรมันเวลาสิ่งที่ยากที่สุดคือเวลาพัฒนา จะเอาถนนเข้าไปก็ไม่ได้ต้องขออนุญาต
ครับ
รัฐมนตรีนะนะ
ใช่ครับ
ครับ
จะเอาน้ำเข้าไปก็ไม่ได้มันเลยทำให้เวลาเราพัฒนาประเทศเนี่ยงบประมาณไป ไปแต่ที่ดินที่
ครับ
มีเอกสารสิทธิ์